สวัสดีครับ สิพามาเบิ่งน้ำในสระหลังจากที่ฝนตกสองสามเทื่อบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วพี่น้อง เกือบท่วมสะพานสิม แต่ว่ามีน้ำมันมีไอ้ท่อระบายออกทงอยู่แต่ว่ามีท่อระบายก็เรียบร้อยนั่นล่ะท่อพี่น้องเห็นเห็นบ่นั่นล่ะท่อปลาน้อยก็ยังหลายอยู่แต่ว่าปลาใหญ่วังน้ำวังน้ำน้อยๆขอดๆอากาศก็ร้อนออกซิเจนมันมีก็ตายเกือบเบิดพี่น้องแต่เสียดายมีแต่ตัวท่อสี่โลห้าโลก็มีตัวท่อแผ่นแป้นน่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทุ่งนาสภาพทุ่งนาหลังจากฝนตกเพิ่นก็เปล่งน้ำออกเบิดแล้วล่ะพี่น้องเปล่งน้ำออกเบิดแล้วปลาน้อยก็หลายอยู่พี่น้องปลาใหญ่ตายเบิดปลาค่อตัวละสองโลสามโลออกซิเจนบ่มีก็ตายจนเน่าจน <coughs> จนเหม็นกินกับผุพังหมดแล้วพี่น้องมีเงินก็สิมาบูรณะอยู่เพราะว่าเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลของเก่าเพิ่นสร้างไว้ก็ตามกาลเวลาเนาะยี่สิบกว่าปีนะนี่ล่ะสภาพพี่น้อง